คงจะคิดถึงมากค่ะนี่
ก็ไม่นานครับไปแสดงแค่ชั่วโมงเดียวนะครับแต่ว่า
ดูค่ะ
<laughs> ใช่คิดถึงมาก
ความรักความผูกพันของเขากับลูกบอลนะคะลงครับเดี๋ยวแม่หมุนให้ นอนลง นอนลงครับ นอนแล้วครับผมนอนแล้วครับ ผมนอนแล้วครับ นอนเลยครับนอนเลยครับ สงสัยจะนิ่มแก้มค่ะดูทำ เอไม่ต้องยิ้มนอนไปเลย เอ สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 080-1736082 ขอบคุณค่ะคงจะคิดกันถึงกันมากค่ะนี่ดู มาจากที่ทำงานปุ๊บ ก็มากกบอลปั๊บ สงสัยจะคิดถึงลูกบอลมากค่ะนี่
ไอ้ลูกไหม ไอ้ลูกไหม สองลูกเลย
สงสัยจะคิดถึงเพื่อนมากค่ะนี่
นอนเลยลูกนอนเลยนอนลงเลยนอนลง นอนลง นอนเลยลูก นอนลงเลย คนเพียงเลย นอนตุ้มเลย
พี่หลงไม่ต้องเข้าไปกวนน้องได้ไหมลูก
เอาไปเลย แม่มาดูข้างหน้าเลย เอาไปเลย หนีไปแล้วหนีไป
คงจะคิดถึงมากค่ะนี่
ก็ไม่นานครับไปแสดงแค่ชั่วโมงเดียวนะครับแต่ว่า
ดูค่ะ
<laughs> ใช่คิดถึงมาก
ความรักความผูกพันของเขากับลูกบอลนะคะ ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะที่เขาผูกพันกันมา เขาก็รักของเขาเลยค่ะ
เฮ้ยหนีไปบอก
กลัวกลัวกิ้งไง
เจ็บเอาลูกเจ็บเอา
เราสูบตึงไม่ได้นะคะถ้าสูบตึงแล้วลูกบอลมันจะกิ้งไปแบบเร็วมากค่ะก็เลย ต้องผูกแค่นี้พ่อปิดแก๊สให้หน่อยแก๊สจะทอดหมู ไม่รู้ว่าให้ทำอะไรไหมแล้วมั้ง ดูค่ะ เมื่อกี้ยังกกกันอยู่เลยลูก แล้วทำไมตีทิ้งซะล่ะ หืม อือหือ
ไปลูกเราแม่
เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกบอลให้หมู่ดาวกันนะคะ ฮัลโหล เอ้ยยะ แล้วหนูจะโยนทำไมลูก หนูไม่คิดถึงเพื่อนเหรอหนูจะโยนทิ้งทำไม เย้ย
สงสัยไม่ชอบลูกนั้นมั้งแม่
เดี๋ยวแม่ลองเอาสีม่วงให้สิ เอาสีม่วงให้สิ สงสัยไม่ชอบสีชมพูมั้ง อ้าว เอาไหมครับ จับเอา ทำอะไร หนูอย่าทิ่มนะลูกทิ่มเดี๋ยวมันก็แตกอีกนะไม่มีเล่นนะลูก เมื่อวานก็แตกไปแล้วลูกหนึ่ง พี่เลิศรักบอกว่าที่ยืมน้องดาวไปก็แตกแล้วนะ พี่เลิศรักเอางาทิ่มของน้องดาวแตกแล้วไม่เป็นไรนะคะแบ่งๆกันเล่นเพราะว่าน้องดาวมีหลายลูก ดู ในใจอยากได้สองได้สามทีเดียวใครบอกว่าจะเอาได้ละลูก ดูค่ะคงจะคิดถึงกันมาก บรรยากาศ 3-4 โมงเช้านะคะโอ้โหแดดร้อนมากค่ะ ช่วงบ่ายใครจะมาหาหมูดาวมาหาได้ที่บ้านเลยนะคะหมูดาวไม่ได้ไปแสดงนะคะช่วงบ่าย ไปแต่เฉพาะช่วงเช้านะคะเพราะว่าอากาศร้อนไม่ค่อยไปกัน ช่วงบ่าย โอ้โห เดี๋ยวแม่หยิบให้ลูกแม่หยิบให้ แม่หยิบให้ครับ เอาได้ไหมเออหนูก็อย่าเตะทิ้ง เออ ทำไม โอ้ในใจอยากได้สองได้สามเลยค่ะ ดูนะคะ อือหือ <laughs> นอนเลยครับ นอนลงครับเดี๋ยวแม่หมุนให้ นอนลง นอนลงครับ เออ นอนแล้วครับ ผมนอนแล้วครับ ผมนอนแล้วครับ นอนเลยครับ นอนเลยครับคุณเก่งนอนเลยครับ สงสัยจะนิ่มแก้มค่ะ ดูทำ เอเอ เอเอหลับเลยครับคนเก่ง เอเอ เอเอ ไม่ต้องยิ้มนอนไปเลย เอเอ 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 หลับเลยครับคนเก่ง เอเอ หลับเลย เอาหลับเลยครับ เดี๋ยวแม่เก็บให้ครับ เดี๋ยวแม่เก็บให้ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกบอลหนุนหัวให้หนูดาวนะคะ อ่ะ อันนี้อ่ะ ยกหัวขึ้น ยกขึ้นก้อนหัวนั่น เออ เออ นั่น ยกขึ้นหนึ่งแห้งเป็นยังหัวน่ะ เอ้า เออ นั่น นอนสลาลับตาแม่สิกอม <laughs> ไผบ่นอนบ่ให้กินกล้วย <laughs> เอ เอ อาเอ เอ นอนสลาลับตาแม่สิกอมอ้าวทำไมไม่นอนล่ะครับ เอาไผบ่นอนบ่ให้กินกล้วยต่ำ <laughs> เอ เอ เร็วๆนอนลงลูกนอนลง เอ เอ ต่ำ กอดครับผมกอดครับ
เก็บบอลให้ลูกก่อนเก็บใส่หัวอีก
จะกิ้งไปไหนลูกบอลลูกนี้นี่ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
ไม่นอนลงแบบเมื่อกี้น่ะ เอาลูกนอนให้ได้ เฮ้ยอะไรแม่กอมนอนบ่ลูก แม่กอมให้นอนเหรอคนจริงทำไมไม่นอน
ผมจะเล่นผมไม่ง่วงครับผมไม่ง่วงครับเดี๋ยวรั่วอีกนะลูกรั่วแน่ๆ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณสำหรับ การติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่อง Facebook หรือว่าช่อง TikTok หรือเพจ รู้สึกว่า FC จะช่วยกันติดตามทุกช่องทางเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสุดท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ